การวิเคราะห์ระบบไฟฟ้ากำลังเป็นกระบวนการที่สำคัญในการออกแบบและดำเนินงานระบบไฟฟ้าและมีเนื้อหาหลักๆดังนี้ วัตถุประสงค์ของการวิเคราะห์เพื่อเข้าใจวิธีการวิเคราะห์และคำนวณการไหลของกำลังไฟฟ้า ในระบบไฟฟ้าเพื่อแก้สมการที่ไม่เชิงเส้นเช่น วิธีเกาส์ไซเดิลและนิวตัน-ราฟสัน เพื่อวิเคราะห์ประเภทของบัสในระบบไฟฟ้าเช่น โหลดบัส โวลต์เตจคอนโทรลบัส และแสลคบัส การวิเคราะห์การไหลของกำลังไฟฟ้า การวิเคราะห์การไหลของกำลังไฟฟ้าจะช่วยในการคำนวณแรงดันไฟฟ้าที่แต่ละบัสและกำลังไฟฟ้าที่ไหลในสายส่ง การใช้วิธีการต่างๆ เช่น วิธีเกาส์ไซเดิลและนิวตัน-ราฟสันในการแก้ปัญหาการไหลของกำลังไฟฟ้า การใช้เมตริกซ์ Y-bus และ Z-bus Y-bus ใช้ในการวิเคราะห์การไหลของกำลังไฟฟ้า ขณะที่ Z-bus ใช้ในการวิเคราะห์ fault การสร้างและการคำนวณเมตริกซ์เหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญในการวิเคราะห์ระบบไฟฟ้า การวิเคราะห์ fault การวิเคราะห์ fault เป็นการตรวจสอบความสามารถของระบบในการจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดความผิดปกติเช่นกระแสลัดวงจร การใช้ Z-bus ในการคำนวณกระแสลัดวงจร และการตอบสนองของระบบต่อ fault การออกแบบและการวางแผนระบบไฟฟ้า การวิเคราะห์ระบบไฟฟ้ากำลังช่วยในการออกแบบระบบให้มีประสิทธิภาพและสามารถทำงานได้ดีในภาวะปกติ การวางแผนเพื่อการก่อสร้างและติดตั้งระบบไฟฟ้ากำลังในอนาคตดับบัต การวิเคราะห์การไหลของกำลังไฟฟ้าจะช่วยในการคำนวณแรงดันไฟฟ้าที่แต่ละบัสและกำลังไฟฟ้าที่ไหลในสายส่ง การใช้วิธีการต่างๆ เช่น วิธีเกาส์ไซเดิลและนิวตัน-ราฟสันในการแก้ปัญหาการไหลของกำลังไฟฟ้า การใช้เมตริกซ์ Y-bus และ Z-bus